นี่เราขนของมาให้ น้องๆแล้วก็ชาวบ้าน ที่ บ้านชื่อเมืองงอยนะครับ เรากำลังเนี่ยมีทั้งแพมเพิร์สด้วยมี ขนม แบตเตอเลี่ยน กำลังจะขนไปโรงหมอน้อยโรงหมอน้อย นี่ หมู่บ้านเล็กๆอันนี้อยู่ในพื้นที่ของ แขวงหลวงพระบางนะครับ อันนี้เราก็ สร้างภาพสุดฤทธิ์ ข้างในก็เป็นขนม ขนขนมมา ให้ ช่วยกันห่อไหมพี่ตั้ม
ฮะ
ดีใจ
เด็กน้อยดีใจมารอท่า
เด็กน้อยดีใจมารอท่าเนาะ
มารอท่า
โอ้โห ต่อรองเท้าด้วยโอเค ขนม เตรียมมาให้น้องๆ ดูคุณลุงนี้ฝ่ายขนม คุณลุงนี้เป็น อะไรนะพี่
นี่เหรอ
แพมเพิร์ส
เสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพ
กางเกงชูชีพ
กางเกงชูชีพ เราแบกมา เต็มเป๋าเต็มเป๋า
เยอะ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 
เต็มเป๋าเต็มเป๋า
เอาวางตรงไหนดีวะเอกจัดโต๊ะหน่อย
อันนี้ ได้เดี๋ยวจัดโต๊ะให้
จะได้รีบรีบไป
แล้วรีบไปโอเค
ขนมกำลังยายเล็กน้อยเราก็
เด็กน้อยเด็กน้อย
ให้พยาบาลพ่อเด้ขอบใจ
มีอีก
มาผู้ใหญ่ไปเกี่ยว
สบายดีบอ
ยัง
พวกข้าพเจ้า มาจากเมืองไทย
มาจากเมืองไทย
รู้จักเมืองไทยบ่ ไทยแลนด์รู้จักบ่และแบงคอกรู้จักบ่
นี่นะแล้ว
แล้ว
ทั่วถึงทั่วถึง
คุณอะไรกันน้องเดี๋ยวออกไป
ใหญ่งานใหญ่แล้วเว้ย
งานใหญ่นะ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
แล้วถิ่นโอเคไหมฮะ
ขอบคุณครับบอร์ดครับ
ขอบคุณครับ
แต่อย่าเอาโลโก้ต่อไปลงโซเชียลแล้วกันเพราะว่ามันหมด
ไปแล้วเนี่ยเอาไปเอานี่ผมเป็นกระเป๋า
เขาเรียกหมดแล้วหมด โปรโมทแล้วอ่ะ
บรรยากาศ อบอุ่นสไตล์เรานะครับ
ได้
น้องๆน้องๆ อยู่กับน้องๆเมืองงอย
พยายามให้คล้องอย่างนี้เดี๋ยวเผื่อถ่ายรูปบอกรับแล้วอย่าเพิ่งไป
เอาละเอาขนมมาให้ หนุ่มน้อยอะไรมาให้บ้างนะพี่โด่ง
นี่
ขนม แพมเพิร์ส
กระเป๋า
กระเป๋า
แล้วก็อุปกรณ์ตัดผม
อุปกรณ์ตัดผมด้วย
รอบหน้าจะมีแว่นตา
แว่นตา
แล้วก็รถฟอร์จูเนอร์
รถฟอร์จูเนอร์มา
สีดำ
มอบโอ้โห งาน ไหนบอกว่ามาเล็กๆไง มิน่ารถวิ่งไม่ออก มิน่ามาตลอดทางรถวิ่งไม่ออกว่าพี่โด่งขนอะไรมาวะ บรรยากาศสบายๆ
วันนั้นเขาเป็นผ้าแบบผ้าพลาสติกธรรมดาอย่างนี้แล้วก็ นี่
นี่
โอ้
ช่างตัดผมประจำหมู่บ้าน วันนี้
นี
มารับมอบอะไรนะแบตเตอเลี่ยนถูถูไถไถ ถูถูไถไถ
่
ถูถูไถไถอุปกรณ์
อันนี้มันจะเป็น ชุดอะไรวะ ชุดกรรไกรชุดมีชุดกรรไกร
ไม่ใช่ธรรมดา
ได้ตัดฟรีได้
ตัดเลยไหมตัดเลยไหม
ตัดฟรีก็
ตัดเลยไหมช่างตัดผมชื่ออะไรนะพี่
กับกระเป๋าเสื้อเงินไหม
ลอยนะ
สนับสนุนโดยช่างโด่งนะฮะ
ช่างโด่ง
ช่างโด่ง
ช่างโด่งลูกช่าง
ช่างโด่งลูกอะไรนะ
ลูกช่างอ
ลูกช่างออ พอดีคุณพ่อเป็นช่างตัดผมแล้วก็
โด่งมีฉายาว่าโด่งถนัดซอย
เนี่ยต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะชาร์จแบบเหมือนไอที่ชาร์จโทรศัพท์อะ ชาร์จที่ตูดมันให้เต็มแล้วก็ตัด แล้วมันมีรองหวีรู้ใช่ไหม